ก็จะปรารภธรรมะให้ฟัง พอเรียกน้ำย่อยเล็กนิดน้อย <laughs> วันนี้วันพระลูกหลานก็มาทำบุญกัน จนไม่มีท้องจะใส่ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้นึกถึงอะไร นึกถึงพุทธานุภาพ อันนี้เป็นของที่เกิดขึ้นนี้เกิดด้วยพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นนะ ไม่ใช่เกิดเพราะหลวงตาหรอก หลวงตาก็มา รับมรดกของ พระองค์อีกทีหนึ่ง ก็เป็นผู้ที่จะมีหน้าที่สืบพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ต่อเขาเรียกว่าถ้าภาษาอย่างที่เราเรียกว่าไม้ต่อไม้ <laughs> เหมือนวิ่งผลัด เนี่ยตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะ ก็พระมหากัสสปะก็รับไม้ต่อมา ก็ต่อมาต่อมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ แม้สมัยของเรานี้ ที่เราเห็นชัดก็คือหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาเนี่ยเป็นผู้รับไม้ที่ เราเจริญตาม พระพุทธศาสนาในด้านภาคปฏิบัติมันพุทธศาสนานี่มันมีอยู่3ระดับด้วยกันนะ เขาเรียกว่าปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท ปริยัติก็หมายความว่าทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็มีการสังคายนาครั้งแรกโดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน แล้วก็ต่อมาก็มีการสังคายนารวมเบ็ดเสร็จถึง5ครั้ง อันนี้เรียกว่าทรงไว้ซึ่งปริยัติ ส่วนปฏิบัตินั้นก็คือ พวกเรานี้แหละนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็เรียกว่าการ อย่างให้ทานเนี่ยก็เรียกว่าปฏิบัติตามโอวาทหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าญาติไม่ว่าโยมไม่ว่าพระนะ ก็จะต้อง ศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าปริยัติ ในครั้งพุทธกาลนั้น ก็จะมี สืบต่อพระไตรปิฎกนี้คือท่องคือสมัยนั้นเรียกว่าพระอริยเจ้านี้ท่านมีความจำเป็นเลิศนะ พระอานนท์นี้เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกเล่มแรกนะ เวลาประชุมสังคายนาครั้งแรกนั้น ตอนนั้นพระอานนท์ก็ยังเป็น แค่พระโสดาบัน พระมหากัสสปะซึ่งเป็นประธานในการสังคายนาครั้งนั้น ก็จะต้องท่านเลือกเอาแต่พระอรหันต์ทั้งนั้น500รูป นะแต่ขาดพระอานนท์ไปไม่ได้พระอรหันต์500รูปเนี่ยก็เป็นพระอรหันต์หมดนะ แต่พระอานนท์ขณะนั้นยังเป็นพระโสดาบันอยู่ ท่านก็เว้นไม่ได้อีกพระอานนท์นี่เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระหูสูตรทรงไว้ ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระไตรปิฎกนั่นแหละ แต่พระอุบาลีนั้นทรงไว้ซึ่งพระวินัย พระอานนท์ทรงไว้ซึ่งพระสูตรพระสูตร แต่ว่าพระสูตรก็คือหมายความว่า พระอานนท์เนี่ยน่าอัศจรรย์ไหมความจำของพระอรหันต์เนี่ย ตลอดพระชนมายุของพระพุทธเจ้า ก่อนจะเข้ารับตำแหน่งเป็นพระอุปถากเนี่ย พระอานนท์ขอพรข้อหนึ่งนะ ใน1ใน7ข้อหรือ8ข้อเนี่ย ก็ลืมไปแล้วช่างมันเถอะเอาข้อที่มันสำคัญ ก่อนจะรับตำแหน่งเนี่ย <coughs> ว่าข้าเขาเรียกว่าขอพร หรือว่าขอ อภิสิทธิ์ว่างั้น เมื่อพระองค์ไปแสดงธรรมที่ไหนถ้าข้าพระองค์ไม่ได้ไปด้วย กลับมาต้องมาแสดงให้ข้าพระองค์ฟังอีกทีหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ถามว่าเธอขอพรข้อนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อว่าคนที่จะได้ถามว่าธรรมะบทนี้กันนี้พระองค์แสดงที่ไหน ถ้าข้าพระองค์ตอบไม่ได้คนก็จะตำหนิว่าติดสอยห้อยตามพระองค์ดุจเงาติดตามพระองค์ ทำไมไม่รู้เรื่องหรือว่าธรรมะบทนี้พระองค์แสดงที่ไหนที่ไหน เนี่ยอ๋ออย่างนั้นหรืออานนท์เราอนุญาตให้เธอ เพราะฉะนั้นพระองค์ไปแสดงธรรมที่ไหนบางครั้งพระอานนท์ไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม ก็กลับมาแสดงให้พระอานนท์ฟัง พระอานนท์จำทุกเรื่องสั้นก็จำยาวก็จำเนี่ยสุดยอดไหมคนนี้ความจำของพระอรหันต์ ก็สังคายนาครั้งที่สองไม่มีพระอานนท์แล้วก็จะมีพระอรหันต์องค์ต่อๆมาก็จำอย่างนี้อีกครั้งที่สองครั้งที่สามถึงเขาเรียกว่าบันทึกลงใบลาน ในสมัยพระเจ้าอโศกสังคายนาครั้งที่สาม พระปุณณมันตานีบุตร ไม่แน่ใจนะ หรือที่เป็นประธานก็ช่างเถอะนะก็หมายความว่ามีการ บันทึกลงในพระไตรปิฎก ในใบลาน พวกเราก็คงรู้จักใบลานใช่ไหมนั่นนะก็ตำรายาทั้งหลายแหล่ก็บันทึกลงใบลาน ในยุคของเรานี้ก็ยังมีนะหลวงตาก็ ตั้งแต่เด็กตู้เขาเรียกว่าตู้พระธรรมก็จะมีแต่ใบลาน ไม่ได้มีพิมพ์อย่างเดียวนี้นะ เพราะฉะนั้น ก็มีการสืบต่อด้วยการต่อมาครั้งที่สามนี้ก็จะ มีการบันทึกเป็นหลักฐาน บันทึกมาเรื่อยๆนะครั้งที่สี่ก็มีบันทึกครั้งที่ห้าก็มีบันทึก เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยขึ้น ก็มีบันทึกลงในหินอ่อนก็มีอย่างที่ พุทธมณฑลก็มีบันทึกไว้ในหินอ่อนเพื่อเป็นการถาวร แต่ของเรานั้นมาถูกทำลายสมัยเมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกเผาหมดนะ เราก็ต้องย้อนกลับไปขอที่ศรีลังกามาใหม่เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็คือ ปริยัตินะต่อมาก็ทั้งปฏิบัติทั้งปริยัติเนี่ยมันจะต้องมา คู่กันหมด ข้อสุดท้ายก็คือปฏิเวท ผลของการปฏิบัตินะเรียกว่าปฏิเวทแปลว่าแทงทะลุตุปุโป่ง แทงทะลุถึงใจนะ ไม่ใช่ว่าสักฟังสักฟังเก็บไว้เก็บไว้อันนั้นเป็นปริยัติ พอปฏิบัติแล้วเข้าถึงใจสามารถเอาชนะกิเลสตัณหา ได้ตามลำดับอย่างพระโสดาบันท่านก็ชำระกิเลสได้ระดับหนึ่ง จึงเรียกว่าพระอริยบุคคลชั้นต้น พระสกิทาคาก็ละเอียดเข้าชนะกิเลสมากขึ้นก็ได้เป็นพระสกิทาคา พระอนาคาก็ชนะกิเลสมากขึ้นแต่ยังไม่หมดนะก็เรียกว่าได้เป็นพระอนาคา ส่วนพระอรหันต์นั้นท่านชำระ กิเลสหมดจดจากจิตจากใจ ท่านไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกนี้เรียกว่าปฏิเวท คือเห็นผลของการปฏิบัติ ทีนี้ ที่ศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันเนี้ยก็เพราะผลของการปฏิบัติ ถ้าปริยัติอย่างเดียวก็มาไม่ถึง ปฏิบัติอย่างเดียวไม่เห็นผลก็จบเห็นไหมก็มาไม่ถึงเหมือนกัน พระ พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้มันจะพร้อมด้วยองค์สามปริยัติ ก็คือพระสงฆ์องค์เจ้าก็ศึกษา ทรงไว้ซึ่งปริยัติแล้วน้อมนำมาปฏิบัติอย่างหลวงปู่มั่น ท่านก็ไปศึกษาปริยัติเหมือนกันแต่ไม่ได้เรียนเหมือนมหาปริญญาหรอกก็ไปเรียนกับท่านเจ้าคุณอุบาลี ท่านเจ้าคุณอุบาลีนี่เป็นอาจารย์สอนหลวงปู่มั่นในด้านปริยัติและปฏิบัติด้วย ท่านเป็นเจ้าคุณก็จริงแต่ไฟในการประพฤติปฏิบัติไฟในการเรียนรู้ เพราะนั้นหลวงปู่มั่นเนี่ยมาจำพรรษาอยู่ที่ วัดสัพปทุมถึง3 พรรษาเพื่อไปเรียน ข้อปริยัติทั้งปฏิบัติจากท่านเจ้าคุณอุบาลีซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดวัดบรม นิวาส อยู่ที่เชิงสะพานกษัตริย์ศึก เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าพระพุทธศาสนานั้นจะต้องประกอบด้วยองค์สามปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เข้าใจนะถึงเจริญรุ่งเรืองมานี้จะเจริญต่อไปภายหน้า ก็อาศัย ทั้งพระทั้งโยมพระ ศึกษาแล้วก็ลงมือปฏิบัติเห็นผลก็มา อบรมสั่งสอนญาติโยม ญาติโยมก็เข้าใจถึงใจก็ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันต่อไปต่อไปอย่างเนี้ย รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น แล้วก็จะต่อไปก็ ไม่ได้เจริญอย่างนี้แล้วนะต่อไปข้างหน้าเนี้ย ศาสนาไม่ได้เสื่อมแต่คนเนี่ยจะเสื่อมจากศาสนา เดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่ายังมีการประพฤติปฏิบัติกันอยู่ก็ยังไม่ถึงกับเสื่อม ต่อไปภายหน้าโน้นนะพระพุทธเจ้าว่าศาสนาของเราตถาคตก็จะเสื่อม จะเหลือแค่ผู้มีความเลื่อมใสนะนิดหน่อย พระองค์บอกว่าผู้ที่เลื่อมใสตอนนั้น ไม่มีอุปัชฌาย์ให้บวชแล้วนะ ไม่มีวัดให้อยู่ เพราะว่า จะถูกทำลายกันหมด อย่างกรุงศรีอยุธยาเราเห็นไหมก็ถูกทำลายเยอะต่อเยอะเหลือวัดหน้าพระเมรุเหลืออยู่วัดเดียวเห็นไหม นอกนั้นถูกเผาหมด เนี่ยต่อไปก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเสื่อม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  จนกระทั่งวัดวาอารามไม่มี ก็จะเหลือ ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ย ก็เราก็เอามาปลูกที่ไหนที่ไหนก็ปลูกกันเยอะนะเพื่อรำลึกถึงที่ สถานที่พระองค์ตรัสรู้ แล้วก็สร้าง เจดีย์เนี่ย หลวงพ่อทูลท่านบอกว่าต่อไปคนจะไม่เคารพพระแล้ว เพราะพระ ก็นกรี้นกลอยเยอะแยะอย่างที่เราเห็นข่าวเป็นประจำเนี่ยต่อไปจะยิ่งกว่านี้อีกนะ เพราะนั้นเมื่อพระเป็นผู้ สืบต่อพระพุทธศาสนาทำตัวไม่ดี ญาติโยมก็หมด ศรัทธาเลื่อมใส ก็จะไปกราบต้นศรีมหาโพธิ์ไปกราบเจดีย์แทน ต่อไปต้นศรีมหาโพธิ์ก็จะไม่มีใครดูแลเจดีย์ก็ไม่มีใครดูแลก็จะไม่เหลืออะไร นะ ยุคเสื่อมต่อไปข้างหน้าก็จะเหลือแต่ผู้ที่มีศรัทธา จะขอบวชก็ไม่มีอุปัชฌาย์ นะแล้วทำยังไงพระองค์บอกว่าถ้าคนมีเจตนาเช่นนั้น เอาผ้าเหลืองห้อยหูผูกหูใครได้กราบได้ไหว้ใครได้บูชาใครได้ถวายอาหาร ปัจจัยสี่ก็มีอานิสงส์มาก เหมือนกับถวายพระองค์เลยนะอานิสงส์ที่เรียกว่า สังฆทานนะแม้ถวายคนเช่นนั้น ซึ่งไม่ได้เป็นพระแล้วนะแต่ว่ามีศรัทธา ก็ถือว่าใจเด็ดเดี่ยวเป็นพระนั่นเอง เอาผ้าเหลืองผูกมือ ผูกข้อมือเนี่ย ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นผู้ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ใครไปกราบไหว้ใครทำบุญแก่บุคคลเช่นนั้นก็ได้บุญเพราะอะไร เพราะเขาสืบอายุพระพุทธศาสนาได้ต่อไปอีกเห็นไหม เพราะนั้นทำไมพระองค์จึงทนุถนอมอยากจะให้พระพุทธศาสนาของพระองค์นั้นเจริญรุ่งเรืองคู่กับโลกใบนี้ เพราะว่าพระพุทธศาสนานี้มีแต่ให้ความร่มเย็นแก่มนุษย์เราที่เกิดมาบนโลกใบนี้ พระองค์ตรัสไว้เด็ดขาดเลยนะ คนที่เกิดมาบนโลกใบนี้จะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านแสนล้านถ้าปราศจากธรรมะของพระองค์ คุ้มครองใจรักษาใจ ผู้นั้นจะหาความสุขไม่เจอ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจ เรื่องโควิดเนี่ยเราก็มีการตู้ปันความสุขเห็นไหมฝรั่งไม่มีใคร โลกอื่นๆประเทศอื่นๆไม่มี พอเห็น คนไทยทำอย่างเงี้ย ทำไมเขาทำได้ต่างคนก็ต่างไม่มีคนที่มีก็แบ่งกันกินเห็นไหม นี้เป็นผลที่พระองค์สอนให้เราให้ทานนั่นเอง เพราะฉะนั้นการให้ทานเนี่ยเป็นเบื้องต้นแห่งคุณงามความดี เป็นการเฉลี่ยความสุขให้แก่กันและกันนะ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าพระพุทธศาสนานั้นทำให้เรามีความสุขจริงแค่ให้ทานเราก็มีความสุขแล้วรักษาศีลยิ่งไม่ก่อเวรก่อภัยก็มีความสุขมากขึ้น เจริญภาวนามีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ในสัจธรรม เราไม่เข้าใจว่าสัจธรรมคืออะไร ง่ายๆนะสัจธรรมก็คือความจริงที่มันเป็นอย่างนั้นน่ะเรายอมรับความจริงนะเรียกว่าสัจธรรม ผมงอกนี่เป็นสัจธรรมใช่ไหมเป็นความจริงใช่ไหมเนี่ยแต่เราไม่ยอมรับความจริงผมงอกก็อายเขาไปยอมเสียเห็นไหม นี้ไม่ยอมรับสัจธรรม ก็เป็นไงก็เป็นทุกข์ ไม่สบายใจไม่มีความสุขเลยไปไหนก็ไม่อยากจะแสดงผมขาวผมงอก ก็ต้องไปย้อม หลวงตามีลูกศิษย์อายุเดี๋ยวนี้ก็69แล้วนะ ก็ยังย้อมดำปิ๋วอยู่ โอ้โหเราก็หยอกเล่นนะลูกศิษย์โอ้โหลูกทำไมสาวนานจังเลยผมไม่งอกเลยเห็นไหม เนี่ย ถ้าเราเข้าใจธรรมะง่ายๆนะ ภาษาพระพุทธเจ้าว่า มันเป็นอย่างนั้นเอง คำว่า สัมมาทิฏฐินะสัมมาทิฏฐิก็คือเห็นตรงต่อความเป็นจริงแล้วยอมรับความเป็นจริง เรามีความแก่เป็นธรรมดายอมรับเห็นไหม เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่ยอมรับนะ ความแก่เป็นธรรมดาก็ไม่ยอมรับอันนี้เรียกว่าไม่เห็นธรรมะของพระองค์ ธรรมะไม่เข้าถึงใจ เพราะฉะนั้นเพราะต่อต้านความจริงนั่นแหละมันก็เลยไม่เห็นความจริงนะ เรามีความแก่เป็นธรรมดาจริงพระเจ้าค่ะเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาจริงพระเจ้าค่ะไม่บิดเบือน เรามีความตายเป็นธรรมดาจริงพระเจ้าค่ะพร้อมจะรับความจริงนี่แหละเรียกว่าเป็นผู้ ได้ดวงตาเห็นธรรมเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ อย่างพระอัญญาโกณฑัญญะท่านเห็นนะเห็นไหมพระโสดาบันนะพระอัญญาโกณฑัญญะ ธรรมะตื้นๆนะที่พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้นแบบ พอฟังธรรมจักรจบเนี่ยก็เล่าความในใจถวายว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ที่พระองค์แสดงมาเนี่ยธรรมะคือจบธรรมจักรเนี่ย ข้าพระองค์เข้าใจเลยว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดา นี้ยอมรับความจริงนะพระพุทธเจ้าก็ประทานสาธุการอัญญาสิวัตโพโกธัญโยอัญญาสิวัตโพโกธัญโยโกธัญญะเธอรู้แล้วหนอ รู้แล้วหนอก็คือรู้ความจริงของชีวิตว่าเกิดมาก็มาแก่มาเจ็บมาตาย อย่างนี้เกิดมาทุกอย่างจะเป็นรูปธรรมนามธรรมเกิดแล้วก็ดับหมด แต่เราตรงกันข้ามกับพระองค์ เกิดเราอยากเกิดแต่ตายไม่มีใครอยากตายถามได้เลยนั่งอยู่ในไม่มีใครอยากตายใครอยากตายบ้างยกมือขึ้น <laughs> เอาจริงเหรอ
พร้อมค่ะพร้อมทุกขณะ
นั่นนะถ้าเราเนี่ยเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้า เราก็จะยอมรับมันจะตายใจของเรานั้นก็อาจหาญร่าเริงนะ ไม่กระสับกระส่ายคนที่ใจเข้าถึง ธรรมะเรียกว่าได้ตรงตาเห็นธรรมก็เพราะอะไรก็เพราะเห็นความจริงนะความจริง หรือว่าความจริงของธรรมชาตินั่นนะ ตัวเรานี้ทุกคนเนี่ยเป็นธรรมชาติเกิดแล้ว เราก็ได้พูดได้คุยกันอยู่เป็นประจำนะธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นแปรปรวนสลายไป เกิดขึ้นแปรปรวนสลายไป เนี่ยอย่างสมมุติให้เห็นง่ายๆอันนี้ก็ เป็นธรรมชาติอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะ แต่มันไม่คงอยู่ใช่ไหมมันจะอาจแตกวันนี้ก็ได้ถ้าหลวงตาหลุดมือเพลงแตกแล้ว เราก็ยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างนี้เองเกิดแล้วก็ดับเห็นไหมก็คือแตกนั่นเอง แค่นี้ ถ้าเราน้อมมาสอนใจเราทุกวันทุกวันทุกวัน มันไม่ใช่รู้ง่ายนะเพราะเราเนี่ยเชื่อกิเลสมา ยาวนานนะ ไม่เหมือนคำพุทธกาลท่านทับสร้างบารมีมาพร้อมๆกับพระองค์ บารมีท่านก็แก่กล้าพอพระองค์อธิบายปุ๊บเดียว เข้าใจเลยถึงเข้าใจก็คือถึงใจยอมรับความจริงว่า มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นเอง ภาษาพระเรียกว่าตถตา แปลว่ามันเป็นอย่างนั้นเองมันไม่เป็นอย่างอื่นมันแก่ลงไปอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะแต่มันไม่กลับมาสาวอีกใช่ไหมเนี่ยคือมันเป็นอย่างอื่นแก่แล้วแก่เลย เจ็บแล้วเจ็บเลยมันก็จะแก่เจ็บผลที่สุดตาย เห็นไหม เพราะนั้นเราก็ท่องไว้ในใจ อะไรเกิดขึ้นตถตา มันเป็นอย่างนั้นเอง มันเป็นอย่างนั้นเองใส่ หรือจะเข้าใจง่ายๆก็อย่างนี้ก็เข้าใจง่ายแล้วนะ ถ้าเราเห็นอะไรเนี่ยที่มันอย่างหลวงตาเห็นลูกหลานเดียวเนี้ย ปฏิเสธได้ทันทีว่าไม่ใช่ ทำไมไม่ใช่อันนี้ก็เป็นหญิงนั้นก็เป็นชายทำไมไม่ใช่ก็เรามาสมมุติกันเฉยๆใช่ไหม มันไม่ใช่ของจริงนะ เนี่ยถ้าเราปฏิเสธอย่างเงี้ยเอาแบงค์ร้อยขึ้นมามันของจริงเมื่อไหร่ก็ของสมมุติเห็นไหมเราก็ปฏิเสธไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วเราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าอย่างนั้นเถอะเตือนตัวเองทุกอย่างเจอหน้าสามีไม่ใช่ เจอหน้าลูกไม่ใช่ เจอหน้าหลานไม่ใช่ ถ้ามันใช่ก็คือเป็นของเราตลอดไปจริงตลอดไปนั่นคือธรรมะเรียกว่าสัจธรรม แต่นี่มันไม่ได้จริงอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้น หลวงพ่อทูลเนี่ยท่านสอนให้เรารู้จักปฏิเสธอย่างเนี้ย หลวงตาจะใช้คำว่าไม่มีเรา เนี่ยสอนตัวเองปฏิเสธทุกวันทุกวันตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่มีเราไม่มีเราไม่มีเรา ว่างเมื่อไหร่ก็ไม่มีเราไม่มีเรา ใจมันก็จะคล้อยตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วใจเราก็ จะคลายความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเนี่ย เพราะฉะนั้นธรรมะ เรียกน้ำย่อยเพียงแค่นี้เนาะ ขอให้ลูกหลาน จำไว้ ทุกอย่าง เป็นตถตาคือเป็นเช่นนั้นเอง หรือว่ามันไม่แน่ก็ได้อย่างหลวงปู่ชานี่ท่านจะสอน อะไรเกิดขึ้นโยนเข้าไปไม่แน่ เนี่ยแต่ก่อนมีเพลงนะมันไม่แน่หรอกนาย <laughs> ใครได้ยินบ้าง ได้ยินนะ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็เป็นธรรมะนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลูกหลาน ทั้งที่ฟังอยู่ที่นี่เอาที่บ้านด้วยขอให้เป็นผู้ มีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่ามันไม่แน่หรอกนายโดยทั่วถึงกันเถิด
ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอเป็นผู้ไม่มีเวรภัย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขออุทิศบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ